วันนี้ตาเอกก็มาถ่ายท้องไร่ท้องนานะครับผม <coughs> บรรยากาศยามเช้านะครับผม <coughs> วันนี้ก็ถือว่าอากาศดีนะครับ <coughs> นะฮะ พระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นเลยนะครับผมนะครับ <coughs> สวัสดีนะครับผมสวัสดีมิตรสหาย และผู้ติดตามตาเอกทุกคนนะครับผม <coughs> และ <coughs> กราบขอบพระคุณผู้ติดตามตาเอกทุกๆคนด้วยที่มาติดตามให้กำลังใจกันนะครับ <coughs> ตาเอก กำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่นะครับเพื่อจะทำคลิปในอาทิตย์หน้านะครับผม เริ่มรู้แล้วว่าทำคลิปยังไงนะครับเราจะมีคนดูกันนะครับผมไม่ต้องมานั่งพูดให้เมื่อยปากไม่ต้องพูดมากด้วยอาจจะมีคนดูเราเยอะๆเพิ่มขึ้นนะครับผม <coughs> แล้วก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆนะฮะ มันมี วิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับผมมันมีหนึ่งวิธีนะครับผม ที่ทำให้เราอ่ะ สามารถโปรโมทคลิปของเราได้นะครับแต่เราต้องเสียค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆลองไปศึกษาดูนะครับเราสามารถกดโปรโมทคลิปเราได้นะครับผม เพราะว่าผมไปดู นะครับผมไปดูพี่ๆช่องใหญ่ๆเขาทำกันนะครับเขาสอนนะครับผมว่าเขาทำใหม่ๆเนี่ย ทำยังไงนะครับปีเดียวเขาก็สามารถตั้งค่าได้แล้วนะครับผม นะครับก็ตามนั้นเราก็ไปศึกษากันเอานะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม <coughs> วันนี้ก็ถือว่าอากาศดีมากนะครับเป็นวันที่อากาศดีอีกหนึ่งวัน นะครับผมเพราะว่าพระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นแล้วนะครับข้างหลังตาเอกนะครับ ผมวันนี้ก็อากาศดีมากนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกล้องหลัง ว่าท้องไร่ท้องนาบ้านเอกมัน อากาศดีไหมวันนี้นะฮะ ปั๊บ น่านะครับวันนี้อากาศดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวเอกขอตั้งค่าข้อความนิดนึงนะฮะ ทุกคนโอเค โอเคสวัสดีนะครับพี่สวัสดีนะครับมาพบกับผม <coughs> ช่องตาเอกนะครับผมวันนี้ตาเอกก็ ตื่นเช้านะครับผมก็มา ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมบรรยากาศ ทุ่งนายามเช้านะครับ เขตมีนบุรีนะครับกรุงเทพมหานครนะครับผม ตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นเลยนะครับผม นะครับพระอาทิตย์ <coughs> ก็กำลังขึ้นเลยนะครับผม นะฮะ ถือว่าวันนี้อากาศดีมากๆนะครับ เรามาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะครับผมวันนี้ พระอาทิตย์กำลังขึ้นแต่ว่าพระจันทร์มันก็ยังไม่ตกนะครับผม แปลกมากๆนะฮะ อากาศดีมากๆนะครับวันนี้ สวัสดีนะครับผมสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผม นะครับ โทรศัพท์ตาเอกมันก็ไม่ค่อยดีซะด้วย พอโดนพระอาทิตย์เข้าไปแล้วมันเซเลยนะฮะเพื่อนๆนะครับนี่อากาศก็ค่อนข้างดีนะครับ นะฮะนาตรงนี้ก็เกี่ยวไปแล้วนะฮะผม นะครับอากาศดีมากๆนะครับวันนี้ <coughs> นะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่อากาศดีมากๆเลยนะครับกับบ้านตาเอกนะฮะก็ นะครับถ้าใครไม่เคยเห็นท้องไร่ท้องนาที่บ้านตาเอกก็อย่างนี้เลยนะครับกรุงเทพมหานครนะครับเขตมีนบุรีนะครับผม พี่ๆคนไหนอยากจะมาเที่ยวหาตาเอกก็ได้นะฮะ นะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ พี่ๆที่เข้ามารับชมนะครับก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ตาเอกด้วยนะครับผมนะครับเพื่อที่ตาเอกจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดีพี่ๆทุกคนมากเลยนะครับผม นะครับ นาตรงนี้ก็เพิ่งเกี่ยวไปแล้วนะครับผมนะ ครับอากาศดีมากนะครับวันนี้ นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่อากาศดีมากๆนะครับ ก็พี่ๆหลายๆคนนะครับผม ที่ทำ YouTube นะครับที่เพิ่งทำเหมือนตาเอกนะครับตาเอกก็จะบอกเอาไว้นะครับว่า มันมี เราสามารถโปรโมทคลิปของเราได้นะครับพี่ๆเราสามารถคลิปโปรโมทเราสามารถกดโปรโมทคลิปของเราได้นะครับโดยมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะครับพี่ๆลองดูนะครับเพราะว่าตาเอกก็จะทำบ้างล่ะนะฮะเดี๋ยวให้เราทำคลิปก่อนนะครับแต่เราต้องทำคลิปที่มันดีที่สุดเลยนะครับที่มันสนุกที่สุดอะแล้วก็เราค่อย โปรโมทแบบเสียค่าใช้จ่ายเอานะครับผมเป็นรายวันอะไรแบบนี้นะครับเราจะ อาทิตย์หนึ่งลองดูสักอาทิตย์หนึ่งซิว่าคลิปเราจะมีคนดูไหมอะไรแบบนี้เราต้องเริ่มจากสิ่งเล็กนะครับผมเพราะว่า ตาเอกไปนอนฟังพี่ช่องใหญ่ๆเขาแนะนำมาเพราะว่าเขาบอกว่าเขาทำแบบนี้เหมือนกันนะครับผมไม่เกินประมาณ1ปีเนี่ยเขาก็สามารถผ่านกฎของ YouTube ได้นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกคนนะครับผมนะฮะ เดินร่วมทางกันก้าวไปพร้อมกันนะครับผม วันนี้เรายังไม่แก่นะครับผมเรายังอยู่เรายังมีลมหายใจนะครับผมเราก็ทำกันไปนะครับเผื่อมันอาจจะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับผม นะฮะที่เราอาจจะมีรายได้มาเลี้ยงครอบครัวของเรานะครับผม นะครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่อากาศมันดีแล้วก็วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ แต่ว่าตาเอกไม่ได้หยุดนะครับตาเอกวันนี้ตาเอกมีภารกิจต้องไป ซ่อมหลังคารั่วแถวสุวินทวงศ์นะครับผม นะครับวันนี้ตาเอกมีภารกิจต้องไปซ่อมหลังคารั่วแถวถนนสุวินวงศ์ นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเขาจะออกไปประมาณสายๆสัก9 โมง 10 โมงก็ได้นะครับเพราะว่าลูกค้าเขาอยู่บ้านนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับที่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานครเขตมีนบุรีเขตหนองจอกเขตลาดกระบังเขตร่มเกล้านะครับเขตหลวงแพ่งอะไรพวกนี้ และ ยังไม่รู้นะครับตาเอก รับ service และซ่อมแซมระบบไฟฟ้าระบบประปานะระบบเหล็กระบบโครงหลังคาฝ้ารั่วหลังคารั่วจนฝ้าในห้องครัวพังหรือไม่ก็น้ำในห้องน้ำชั้นบน มันรั่วลงมาทะลุฝ้าชั้นล่างอย่างเงี้ยนะครับติดต่อตาเอกมาได้นะครับผมติดต่อตาเอกมาได้เลยนะครับจะคอมเมนต์หรือติดต่อโดยตรงก็ได้นะครับที่เบอร์ 0842104930 add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยหรือจะโทรเบอร์นี้ก็ได้ติดต่อตาเอกมาได้นะครับเอกรับทำรับจบทุกรูปแบบนะครับผม นะครับฝากเพื่อนๆกันด้วยนะครับผม เพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ยังไม่ได้ติดตามตาเอกก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ตาเอกด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับดิ้นรนและสู้ชีวิตกันต่อไปนะครับผมนะครับ ความท้อทุกคนก็มีแต่ความหวังก็ต้องมีด้วยนะครับผมอย่าท้อจนลืมความหวังนะครับผม อย่าเดินถลำลึกจนลืมเป้าหมายนะครับผมว่าเราเกิดมาทำไมนะครับผมอย่าลืมเด็ดขาดนะครับผมเพราะจำไว้ ครั้งใดหรือวันใดที่เราลืมเป้าหมายของเราเนี่ยนะครับมันจะทำให้คนในครอบครัวเราเนี่ยมันลำบากนะครับผม นะครับ พี่น้ำฝนอ๋อสวัสดีครับพี่น้ำฝนทักทายสวัสดีครับผมนะครับผม <coughs> นะครับ เพราะว่าตาเอกจะทำแบบนี้ทุกวันนะครับเวลา ตาเอกไม่ได้ไลฟ์สดมาหลายวันแล้วแต่ถ้าตาเอกว่างไลฟ์ตาเอกก็จะทำเป็นประจำนะครับ อย่างพี่น้ำฝนเนี่ยเขาเข้ามาทักทายตาเอกเดี๋ยวตาเอกจะเข้าไปบ้านเขาด้วยนะครับผมนะฮะ <coughs> เราก็ไปทักทายกันไปช่วยกันดูนะครับผมไปช่วยกันดูนะฮะ พี่มาดูคลิปผมผมก็ไปดูคลิปพี่นะครับเพราะว่าผมก็จะตามกลับไปหาพี่ถูกนะครับผม แต่ถ้าเกิดใครมาดูคลิปตาเอกแล้วไม่ได้คอมเมนต์เนี่ยตาเอกก็ตามกลับไม่ถูกนะครับผมนะฮะเราก็ช่วยเหลือกันไปด้วยกันนะครับเดินทางตามเส้นทางฝันไปพร้อมๆกันนะครับผมโลกนี้มันไม่มีอะไรสวยงามมากหรอกนะครับผม มันมีแต่เราเท่านั้นเองนะครับที่จะทำให้ชีวิตเรามันเป็นยังไงนะครับ ชีวิตเราเนี่ยมันจะเดินไปทางซ้ายเดินไปทางขวาเนี่ย <coughs> หนึ่งเลยนะครับเราเป็นผู้กำหนดนะครับสุดท้ายแล้วจะจนจะรวยเนี่ยเทวดาเป็นกองหนุนนะครับผม นะครับสวัส ดีนะครับผมสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะครับผมสวัสดีไททันนะครับไททันเกมชั้น96นะครับผมสวัสดี นะครับผมสวัสดีครับพี่สวัสดีครับน้องผู้น่ารักนะฮะสวัสดีมากเลยนะครับผม <coughs> ถ้ายังไม่ได้ติดตามพี่ก็ช่วยกดติดตามพี่ด้วยในช่องตาเอกนะครับผมนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปตาเอกจะทำคลิปเกี่ยวกับการกางเต็นท์นอนแคมป์ละตาเอกคิดว่ามันเป็นการทำคลิปที่ตาเอกรู้สึกว่าตาเอกชอบแบบเนี้ยนะฮะและตาเอก <coughs> ชอบในการเดินทางชอบการผจญภัยนะฮะ ตาเอกก็เลยจะทำคลิปแบบนี้นะครับเพราะว่าอยากจะบอกหลายคนนะครับผมว่า เราจะทำคลิปยังไงดีนะครับผมให้เราทำแล้วเรามีความสุขนะครับ เราจะทำคลิปยังไงให้ทำแล้วเรามีความสุขก็คือ ทำในสิ่งที่เรารัก และทำในสิ่งที่เราชอบและทำในสิ่งที่เรามีความสุขอ่ะ ถ้าพี่ๆคนไหนชอบการไปเที่ยวนะครับก็ทำคลิปเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับทำคลิปเกี่ยวกับบรรยากาศการท่องเที่ยวในแต่ละที่ที่พวกพี่ไปนะครับผม นะครับมันก็มีหลายอย่างพี่ๆคนไหนชอบทำกับข้าวนะครับก็มาทำคลิปทำกับข้าวนะครับผมสวัสดีพี่ๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องตาเอกดีไซน์ด้วยนะครับวันนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศ นะครับกลางทุ่งนาที่บ้านตาเอกเองนะครับผมนะเดี๋ยวจะเปิดกล้องหลังให้ดูกัน นะครับ <coughs> กดนะกดติดตามแล้วพี่ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยน้องไตตันเดี๋ยวพี่เอกจะกลับไปดูบ้านน้องไตตันสิ ว่าบ้านน้องไตตันเนี่ยมีคลิปอะไรให้พี่เอกดูบ้างสนุกสนุก นะครับ เผื่อคลิปน้องไตตันมันสนุกนะ พี่เอกจะได้ทำบ้าง ตามนั้นนะครับอันนี้ก็บรรยากาศของตาเอกเองนะครับอันนี้พระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วนะฮะ เช้าเช้าก็มานั่งจิบกาแฟมานั่งดื่มนมกันฮะ <coughs> ใครยังเด็กอยู่ก็ดื่มนมตอนเช้า นะครับ วันนี้เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวัน เอ๊ะทำไมกดไอ้นี่ไม่ได้ จะกดหัวใจให้นะฮะ นะครับสวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีมิตรสหายที่น่ารักทุกคนนะครับ <coughs> อย่าลืมนะครับวันนี้มันเป็นวันอะไรนะครับ นะ คนอายุอานามอย่างเราเนี่ยนะครับคนวัยแบบเราวัยกลางคนเนี่ย มันไม่มีแล้ว14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์มันไม่สำคัญสำหรับเราแล้วนะครับผม เพราะว่ามันผ่านวันนั้นไปแล้วแต่ถ้าเกิดใครยังทำได้อยู่ก็ถือว่าโอเคนะครับ เข้าไปหอมแก้มแฟนซื้อดอกกุหลาบซื้อขนมช็อกโกแลตไปให้แฟนอันนั้นก็ถือว่าโอเคถ้าไม่อายกันนะครับผมเพราะว่า <coughs> โลกแห่งความจริงเนี่ยคนเราเนี่ยพออยู่กันไปนานๆจนมันเลยคำว่า ข้าวใหม่ปลามันนะฮะคนเราเนี่ยพอมันอยู่กันนานๆจนเลยคำว่าพ่อหมัดข้าวใหม่ปลามันไปแล้วเนี่ย มันจะทำกันไม่ค่อยได้หรอกนะฮะ นะครับ ก็ไม่เป็นไรแต่มันจะมีอีกวันหนึ่งที่มันสำคัญกับเราเหมือนกันนะครับผม มันก็คือวันที่1กับวันที่16นะฮะวันนี้วันที่16นะครับผมเพื่อนๆอย่าลืมนะฮะนะครับใครมีตัวไหนเด็ดๆก็คอมเมนต์ส่งมาให้ตาเอกด้วยนะครับผมเดี๋ยวตาเอกจะตาม นะเผื่อเราจะได้นะนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็ตามนั้นนะครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับของบ้านตาเอกเองนะ เป็นไงครับ ครับ ก็ <coughs> อากาศดีมากๆเลยนะครับถือว่าเป็นวันที่อากาศดีมากๆแล้วก็ อากาศแจ่มใสลมพัดเย็นมากเลยนะครับลมพัดเย็นมากเลยแล้วก็ที่สำคัญนะครับตาเอกจะขอฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม นะครับฝากงานหน่อยนะครับผม นะครับ พี่ๆคนไหนที่มีบ้านพักอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับผมเขตลาดพร้าวเขตมีนบุรีสายไหมเขตร่มเกล้าลาดกระบังเขตหนองจอกเขตหลวงแพ่งนะครับผม <coughs> ถนนสุวินทวงศ์นะครับผม ถ้ามีอาการฝนตกหลังคารั่วนะครับผม น้ำรั่วจากหลังคาจนฝ้าพังนะครับผม หรือไม่ก็ห้องน้ำชั้นบน น้ำรั่วลงมาจากห้องน้ำชั้นล่างเวลาใช้น้ำนะครับผมหรือรั่วจากท่อประปานะครับ สีหลุดสีร่อนนะครับ ไฟฟ้าประปานะครับผมงานซ่อมแซมงาน service นะครับ ผมขอดูพี่ตกเบ็ดหน่อย ผมขอดูพี่ตกเบ็ดหน่อยอ๋อได้เลยครับได้เลย มันมีคลิปที่พี่ตกเบ็ดอยู่นะครับผมถ้าน้องไททันชอบนะครับคอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยว พี่เอกจะได้ไปทำคลิปแบบนั้นให้ดูอีกนะครับผมเพราะว่าตอนนี้นะครับ ตาเอกเนี่ยกำลังทำคลิปแบบอิเล็กเคขะ ก็คือยังหาตัวตนของตัวเองไม่เจอนะครับผมคือหนึ่งเลยเราอะรู้ตัวตนของเราแล้วว่าเราจะทำคลิปแบบไหนเราชอบแบบไหนอะเรารู้แล้วนะครับผม แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าเราทำคลิปแบบไหนเนี่ยแล้วจะมีคนดูไหมนะครับ เราเลยตาเอกก็เลยต้องทำคลิปแบบหลากหลายไปก่อนนะครับมายืนไลฟ์สดกลางทุ่งนาบ้างนะครับ ทำคลิปสั้นเกี่ยวกับการรีมิกคลิปเรียวบ้างการรีมิกคลิปนะครับใน Shorts นะครับ ถ่ายวิดีโอเป็นตกปลาบ้างอะไรบ้างนะครับเต้นบ้างอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็ยังทำคลิปที่กิเลสเขขะอยู่เพราะว่ายังไม่รู้ว่าทำคลิปแบบไหนเนี่ยมันจะมีคนดูนะครับผม แต่เอกเลยลองทำไปก่อนเพราะว่าลองดูว่าถ้าคลิปไหนมีคนดูเป็นพันเนี่ยเอกจะทำคลิปแบบนั้นเลยแสดงว่าพี่ๆน่าจะพี่ๆน้องๆน่าจะชอบดูกันนะครับผมนะครับ ผู้ติดตามทุกคนนะครับผมที่มาติดตามตาเอกเนี่ยตาเอกขอกราบขอบพระคุณมากเลยนะครับพี่ๆน้องๆทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กับช่องตาเอกช่องเล็กๆช่องหนึ่งบนโลกใบนี้นะครับผม นะฮะ ที่ตาเอกมาทำคลิปเนี่ยเพราะว่าตาเอกอยากให้รู้นะครับผมว่าบนโลกเลวร้ายบนโลกที่แม่งย่ำแย่ขนาดเนี้ยยังมีชีวิตของตาเอกอีกคนหนึ่งนะครับที่ลำบากมากๆนะครับผมลำบากมากๆนะครับผม ลำบากโคตรเลยอ่ะนะฮะนะครับ เพราะว่ามีคลิปหนึ่งอ่ะ มีคลิปหนึ่งนะครับที่ตาเอกได้ทำไว้อันนั้นคือคลิป การเล่าประวัติของชีวิตตาเอกเลยนะครับผมว่าตาเอกเกิดมายังไงนะครับผมตาเอกผ่านอะไรมาบ้างนะครับผมถ้าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆคนไหนอ่ะอยากจะเข้าไปฟังอ่ะเข้าไปได้เลยไปดูในคลิปของตาเอกได้เลยนะครับผม นะครับมีทั้งคลิปขี่ม้านะครับขี่ม้ามีประโยชน์อย่างไรอันนั้นน่ะคือคลิปสำคัญเลยคลิปไคลแม็กซ์เลยที่เป็นชีวิตของตาเอกจริงๆนะครับผมนะครับตาเอกทำไว้เพื่อให้เด็กๆน้องๆพี่ๆได้ฟังกันนะครับใครเลิกได้เลิกนะครับใครห่างมาได้ห่างใครทิ้งได้ทิ้งไปเลยนะครับผมอย่าไปยุ่งกับมันนะครับผมตาเอกขอฝากไว้ด้วยนะครับพี่ๆน้องๆนะครับที่กำลังโตที่กำลังเรียนนะครับหรือเริ่มทำงานแล้วนะครับหรือทำงานแล้วอะไรเนี้ยพวกเนี้ยนะฮะ อย่าไปยุ่งนะครับสิ่งไม่ดีเนี่ยตาเอกบอกเลยตาเอกผ่านมาหลายอย่างนะครับผมถึงตาเอกจะยังอายุไม่เยอะก็จริงแต่ตาเอกมั่นใจว่าตาเอกผ่านมาเยอะนะครับผมอย่าไปลิอย่าไปลองอย่าไปเล่นอย่าไปยุ่งกับมันนะครับผมเพราะเมื่อไรที่เราก้าวเท้าเข้าไปไอ้พวกสิ่งไม่ดีเมื่อไหร่อ่ะ เพื่อนที่เราได้รู้เพื่อนที่เราได้คบเนี่ยมันก็จะเป็นเพื่อนที่เร็วๆด้วยนะครับจำไว้เลยจริงๆตาเอกพูดเรื่องจริงนะครับวันใดที่เราก้าวเท้าเข้าไปในสิ่งไม่ดีหรือเราก้าวเท้าเข้าไปในวงจรอุบาทวงจรยาเสพติดเนี่ย เพื่อนที่เราได้กลับมาในวงจรนั้นอ่ะมันจะเป็นเพื่อนเร็วๆทั้งนั้นเลยนะครับผมไม่ใช่เพื่อนแท้ไม่ใช่เพื่อนดีตาเอกบอกได้เลยมันจะเป็นเพื่อนที่พากันเข้าคุกอ่ะนะครับฝากไว้ให้คิดนะครับน้องๆหนูๆตั้งใจเรียนหนังสือนะครับโตมาจะได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นะครับพี่ผมไปกดไลค์ทุกคลิปแล้วทักทายโอ้น้องไตตันขอบคุณมากเลยครับน้องไตตัน ไตตันเกม ชิ้น96อ๋อเดี๋ยวตาเอกจะเข้าไปดูสิ ว่าช่องของน้องไตตันเนี่ยมีอะไรสนุกสนุกให้ตาเอกได้ดูบ้างนะเดี๋ยวตาเอกจะไป กดให้ทุกคลิปเลยเดี๋ยวจะไปดูสิไปนอนดูซะหน่อย ว่ามีคลิปตลกตลกหรือคลิปสนุกสนุกให้ ลุงเอกได้ดูบ้างไหมนะครับ เพื่อที่อะไร เดี๋ยวน้องไตตันจะได้ทำคลิปเยอะๆไงไว้ให้ลุงเอกดูนะครับผมก็สวัสดีพี่ๆที่เข้ามารับชมนะฮะก็มีเพิ่มขึ้นและลดลงนะครับเป็นเรื่องของปกตินะครับผม <coughs> นะครับ นะครับ สวัสดีนะครับผมสวัสดีทักทายพี่ๆทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีน้องไตตันด้วยนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวพี่เอกอยากถามน้องไตตันหน่อยน้องไตตันอายุเท่าไหร่แล้วครับ น้องไตตันเกมอายุเท่าไหร่แล้วเอ่ยนะฮะ <coughs> นะครับถ้าเกิดน้องไททันดูอยู่อ้าว9 ขวบอ๋อ วันนี้ก็คงเป็นวันอาทิตย์ใช่ไหมฮะ วันนี้ก็คงเป็นวันอาทิตย์นะครับ เป็นเด็กดีนะครับตาเอกขออวยพรน้องไททันว่าให้ตั้งใจเรียนหนังสือ และเป็นเด็กดีของพ่อของแม่นะครับผม เวลาพ่อแม่ห้ามอะไรเนี่ยให้เชื่อฟังพ่อแม่นะครับ เพราะว่าคำพูดของตัวเอกเนี่ยมันมีความหมาย มันผ่านอะไรมาหลายๆอย่างนะครับตาเอกก็ผ่านอะไรมาเยอะผ่านวัยเด็กมาแล้วเหมือนน้องนะครับ อยากจะให้น้องไททันน่ะตั้งใจเรียนหนังสือแล้วก็เชื่อคำสั่งของพ่อแม่ทุกอย่าง อย่าเกเรนะครับโตมาอย่าเกเรเรียนหนังสือให้เรียนสูงๆอย่าไปเรียนน้อย ถ้าบ้านมีตังก็ให้เรียนสูงเรียนจบปริญญาเรียนหมอเรียนแพทย์เรียนตำรวจเรียนทหารเรียนไปเลยนะครับผม อย่าเดินทางผิดนะครับผมอย่าทำให้พ่อแม่ผิดหวังเพราะมันบาปกรรม และทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อแม่ห้ามเนี่ย มันก็เป็นผลกระทบของตัวน้องเองนะครับมันจะส่งผลให้น้องเองตอนน้องโตนะครับเพื่อที่น้องจะได้สุขสบายและที่สำคัญน้องจะได้ไม่ต้องมาลำบากนะครับน้องไททันจะได้ไม่ต้องมาลำบากเหมือนลุงเอกตอนนี้นะครับผมนะฮะ เพราะว่าคนเราเนี่ยอย่างลุงเอกเนี่ยตอนเด็กๆอ่ะเท่าน้องไททันเนี่ย ลุงเอกก็ ซื้อเกมมาเล่นแล้วนะครับผม น้องไททันอาจจะเกิดไม่ทันเกม PlayStation นะฮะน้องไททันเคยเล่นไหมครับ เกม PlayStation 2 นะฮะเกม Super Game Boy นะฮะ สมัยตาเอกเนี่ยสมัยลุงเอกเด็กๆอ่ะตาเอกติดเกมพวกนี้มากเลยนะครับติดจนไม่ได้เรียนหนังสืออ่ะ ลงเล่าโรงเรียนอ่ะลุงเอกไม่ไปเลยนะครับผมก็อยากจะฝากน้องไททันนะครับอย่าไปติดเกมมาก อยากให้ติดเรียนมากกว่าผมเคยเล่นอยู่ครับอ๋อ ได้ สมัยนั้นอ่ะมันยังไม่ค่อยมีคอมพิวเตอร์นะครับผมจะมามีคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ตอนประมาณลุงเอกเรียนมัธยมละก็เริ่มมีคอมพิวเตอร์ มีเกม ตอนนั้นน่ะที่เกมที่ คนทั่วประเทศเขาฮิตกันมากๆเลยก็คือเกมอะไร นะครับ เกมเคาน์เตอร์นะครับเกมเคาน์เตอร์นะครับตอนนั้นน่ะแล้วก็ เกมเคาน์เตอร์แล้วก็เกม Red Alert นะครับก็คือเกมสร้างฐานรบกันนั่นเองนะครับ ลุงเอกติดมากเลยอ่ะสองเกมเนี้ยแล้วก็เกมฟุตบอลอีกอย่างหนึ่ง ลุงเอกติดมากเลยติดจนไม่เรียนหนังสือนะครับติดจนโดดเรียนไปนอนตามร้านเกมนะครับสรุป ตาเอกก็เลยเรียนจบแค่ม.2 กว่าม.3 ไม่ได้วุฒิม.3 ด้วยซ้ำนะครับจนทุกวันนี้ตาเอกต้องลำบาก นะครับลุงเอกต้องมาทำงานก่อสร้างมารับเหมาก่อสร้าง ใช้ชีวิตแบบยากจนนะครับอยากจะฝากให้น้องไททันนะครับตั้งใจเรียนแล้วก็เชื่อฟังพ่อแม่นะครับ จะได้ไม่ลำบากเหมือนลุงเอกตอนนี้นะครับ มันติดจนแม่ตีนั่นแหละเห็นไหมครับลุงเอกบอกแล้ว <coughs> เกมพวกนี้มันเล่นได้แต่ว่าเล่นแล้วต้องรู้เวลา เล่นแล้วให้รู้เวลากินเล่นแล้วให้รู้เวลานอนที่สำคัญเล่นแล้วให้รู้เวลาไปเรียนให้รู้เวลาทำการบ้านนะครับอย่าเล่นจนติด เดี๋ยวแม่จะตีเอา นะครับที่แม่เขาตีเราเนี่ยไม่ใช่ว่าแม่เขาไม่ชอบให้เราเล่น แต่แม่เขาไม่อยากให้เราเกิดมาโตไปแล้วลำบาก เหมือนพ่อแม่นะครับผม นะฮะ <coughs> เหล้าสุราบุหรี่เนี่ยนะครับลุงเอกจะฝากน้องไตตันไว้เลยนะครับว่าอย่าไปกินมันเลยอย่าไปลองถึงโตมาก็อย่าไปกินมันไม่ว่าจะเป็นเหล้าก็ดีบุหรี่ก็ดีนะครับถ้าน้องไตตันโตมาเนี่ยอย่าไปกินอย่าไปลิอย่าไปลองอย่าไปสนใจ อย่าไปอยากมีเพื่อนเยอะนะครับผมเพราะลุงเอกบอกไว้เลยว่าการมีเพื่อนเยอะเนี่ย มันไม่มีหรอกเพื่อนน่ะ เพื่อนดีๆมันมียากมันมีแต่เพื่อนล้างผลาญเพื่อนที่พาเราลงนรก <coughs> นะครับ เพื่อนมันมาเกาะเราก็เยอะนะครับไม่เชื่อน้องไตตันลองดูถ้ามีตังค์เยอะๆไปโรงเรียนเนี่ยวันนั้นน้องไตตันจะมีเพื่อนเยอะเลยนะครับเพื่อนมาขอตังค์เพื่อนมาไถตังค์เพื่อนมาเป็นติ่งคอยติดน้องไตตันเพราะน้องไตตันมีตังค์เนี่ยมันเยอะแยะหลายอย่างนะครับลุงเอกเลยอยากจะฝากไว้นะครับ โตมานะครับน้องไตตันอย่าไปลิเลยนะครับเหล้าเบียร์บุหรี่อะไรก็แล้วแต่นะครับทำตัว ให้ดีตั้งใจเรียนให้ดีทำให้พ่อแม่สมดั่งใจนะครับ อย่าทำให้พ่อแม่ผิดหวังเพราะมันบาปแล้วก็น้องไททัน จะได้มีชีวิตที่ดีไม่ต้องลำบากเหมือนตาเอกตอนนี้นะครับผมไม่ต้องลำบากเหมือนตาเอกนะครับ พยายามตั้งใจเรียนหนังสือตั้งแต่ กี้นะผมติดมากนั่นแหละดีแล้วครับน้องไททันครับเล่นได้แต่เล่นอยู่บ้านอย่าไปเล่นตามร้านเกมอย่าไปติดเพื่อนมากนะครับพยายามเล่นอยู่บ้านให้อยู่ในสายตาของพ่อแม่นะครับ รอยสักอะไรโตไปก็อย่าไปริทำมันอย่าไปสักอย่าไปอะไรเลยมันลบไม่ออกนะครับ และที่สำคัญเนี่ยคนที่มีรอยสักเนี่ย คนอื่นเขาไม่ได้มองแล้วว่าเราเท่เราคิดว่าตัวเราเท่แต่จริงๆมันไม่ใช่ นะครับคนเขามองเราเป็นแค่กุ้ยคนเขามองเราเป็นแค่ขยะนะครับลุงเอกจะสอนไว้ให้นะครับ สู้ๆนะครับ แล้วก็ฝากกับขอบพระคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมทุกคนนะครับนะฮะ ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องตาเอกด้วยนะครับผมเดี๋ยวตาเอกจะทำคลิปดีๆให้ได้รับชมกันนะครับผม สวัสดีนะครับผมที่เข้ามารับชมกันทุกคนเดี๋ยวตาเอกต้องไปทำงานก่อนสวัสดีครับ